สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี เมล็ดบอนสีนะครับ มาแนะนำนะครับ วันนี้เราจะเพาะเมล็ดบอนสีกันนะครับ นี่ครับ เมล็ดบอนสีนะครับ เล็กๆนะครับ แม่เป็นชายชนนะครับ พ่อเป็นลูกไม้ แล้วก็เป็น ลูกไม้ กาบเทพหลงฤดูนะฮะนี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพาะกันนะครับ ว่าเราใช้อะไรมั่งผมใช้พีทมอสนะครับ ในการเพาะนะครับ ไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับเราก็จะมี กระบะเขาเรียกว่าอะไรกล่องนะฮะกล่องพลาสติก ก็นี่นะครับนี่เป็นเมล็ดบอนสีนะครับเห็นไหมครับ ขาวๆเล็กๆในนี้นะครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ใช้พีทมอสนะครับ นี่ครับพีทมอส ยี่ห้อนี้นะครับ ใส่พีทมอสลงไป นะครับ ใส่พีทมอส นี่ครับ ใส่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ จากก้นนะครับ สูงประมาณหนึ่งเซน นี่ เสร็จแล้วก็ ใช้ นี่นะครับ ป๊อกกี้ ฉีดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ฉีดให้ พีทมอสของเราชุ่มเลยนะครับ แต่ไม่ถึงกับแฉะนะครับให้มันชุ่มๆนะครับ
นี่ อันนี้ยังไม่ชุ่มนะครับเพราะว่า น้ำยังไม่ได้ลงไปข้างล่าง ชุ่มเลยนะครับ อย่าให้ถึงกับแฉะนะครับเพราะเดี๋ยวเมล็ดมันจะขึ้นรานะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน โอเคยังไม่ชุ่มนะ ถ้าชุ่มเราต้องให้ด้านล่างชุ่มๆด้วยนะครับเปียกๆ คนต่อครับ เมื่อยมือเหมือนกันนะครับใช้อันนี้
อ่าได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ นี่ครับ ชุ่มถึงด้านในแล้วนะครับด้านล่าง ได้แล้วนะครับเดี๋ยว เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อ่า แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่ามันโอเคไหมนะครับ อ่า ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ชุ่มแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เมล็ดบอนสี ใส่ลงไปเลยนะครับ คือเมล็ดเขาเล็กมากนะฮะ เราจะ โปรยลงไปเลยนะครับ อ๋อ เหลือเมล็ดหนึ่ง ห้ามให้หลงเหลือสักเม็ดเลยนะครับ นี่ หมดแล้วนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เม็ดขาวๆเนี่ยครับ ขาวๆเล็กๆ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เกลี่ยเขานะครับ กระจายเขานะครับ นี่ครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยนะครับ ทำการเกลี่ย แยก แยกเอาไว้ห่างๆกันนะครับ นี่ ครับ เอาห่างๆกันก็ได้นะครับ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆ นี่ เพราะเมล็ดเขาเล็กมากนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดขาวๆเล็กๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำการ ปิดฝานะครับ นี่ นี่ครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การเพาะเมล็ดบอนสี จริงๆแล้วต้องเขียนวันที่ติดไว้นะครับ ว่าเราเพาะวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ ปากกาเมจิกผมไม่มีนะครับ วันนี้ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าที่ผมเพาะเมล็ดไว้งอกหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ เมล็ดบอนสีที่ผมเพาะไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ นี่ครับยังไม่ถึงเดือนนะครับ งอกน้องก็งอกแล้วนะครับ อันนี้ผมเพาะไว้ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ตอนนี้น้องก็งอกแล้วเป็นไม้เมล็ด แม่เขาเป็นชายชน พ่อเขาเป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ ก็เอฟมาจากในกลุ่มนะครับ กลุ่มเพาะเมล็ดบอนสีนะครับ นี่ครับ น้องเขาก็เริ่มโตแล้ว วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ กับการเพาะเมล็ดบอนสีนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบิดชัยบอนสีด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ